โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปูชาชปูชนียานังเอตมังคารมุตตมันตรี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว กราบนมัสการ กราบขอการพระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศล ในงาน หลวงปู่
สมชาย
สมชายจันทวันโนในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอแสดงความเสียใจกับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัด ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วม ในการบำเพ็ญกุศลเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทางคณะเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลของหลวงพ่อสมชายในวันนี้ ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลง
เรา
มาขอ ใช้เวลาสักพอสมควร แต่ว่าคงไม่นานเท่าไหร่หรอกด้วย เราทั้งหลายจะได้มีพิธีในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมด้วย อาตมาก็สุขภาพไม่ค่อยจะเต็มที่เท่าไหร่ เพิ่งกลับมาจากธุดงค์ไปธรรมยาตรา กลับมาก็มีงานทุกวันว่าจะพัก วันละ2 งาน 3 งาน แต่ช่วงนี้ก็มีพระมารอเตรียมไปอินเดียอยู่ที่วัดอีกประมาณ200 รูป ก็เลย ส่วนหนึ่งก็เลยต้องดูแลด้วย แต่วันนี้จากที่ได้ทราบข่าว ว่าหลวงพ่อสมชาย ซึ่งเป็นพ่อของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัด ได้มรณภาพ และก็มีการ บำเพ็ญกุศล ในการ ที่เราได้แสดงออกถึงความสำนึก ความผูกพัน ต่อหลวงพ่อ อันนี้พูดด้วยความรู้สึกว่า พอทราบว่า พ่อของท่าน เจ้าคณะจังหวัดท่านบวชเป็นพระ อาตมามีความรู้สึกที่แบบ อบอุ่นขึ้นมาแบบบอกไม่ถูก คือมีความรู้สึกที่แบบ เป็นความงดงาม ของชีวิตที่ เมื่อลูกได้บวชแล้ว ได้นำพ่อมาบวชด้วย และพ่อได้อยู่ในพระศาสนา ได้มรณภาพ หรือว่าตายในพระเหลือง ซึ่งแม้แต่อาตมาเอง ก็เคยคิดและก็พยายามที่จะให้พ่อมาบวชตั้งแต่สมัยพ่อ ยังมีชีวิตอยู่ พ่อก็มาบวชอยู่ด้วยไม่นาน ด้วยสุขภาพก็ ต้องลาสึกออกไป แต่ว่าก็ยังดีที่ว่า ก็ยังไปมา ทำบุญไปปฏิบัติไป ดูแลอะไรก็ยังมีความรู้สึกว่า ได้ให้พ่ออยู่กับวัดอยู่ แต่พอทราบข่าวว่า พ่อท่าน ขออนุญาตท่านเรียกด้วยความคุ้นเคยว่า ขออนุญาตท่านพระอาจารย์ท่านเจ้าคณะจังหวัดว่า ถ้าเราพ่อมาบวชด้วย แล้วก็ได้อยู่ในพระเหลืองจน เมื่อกี้ทราบจากทางพิธีกรบอกว่า3 พรรษา จนมรณภาพ ในความเป็นลูกเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องแบบ ตอบแทนทำหน้าที่ โดยเฉพาะในความเป็นพระ ที่เราไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงดูไปอยู่ด้วย ไปตอบแทนเหมือนชาวบ้านเขา แต่ในความเป็นลูกเนี่ยก็เป็นลูก จะเป็นพระก็เป็นลูก จะมีตำแหน่งใหญ่โตจะมีเกียรติมียศระดับไหนท่านก็เป็นลูก ซึ่งในความเป็นพระก็ดีในความเป็นใครก็แล้วแต่ ความสำนึกต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้ให้ชีวิต เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบแทน พวกเราทั้งหลายทราบดีนะอาตมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้ แต่ว่าในความเป็นลูกนี่บางครั้งบางคนก็ ไม่ได้ทำหน้าที่ แบบดีเท่าที่ควรจะดี เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาตมา ได้พูดคุยกับโยมคนหนึ่งถ้าเอ่ยชื่อหลายท่านอาจจะรู้จัก อยู่ราศีนี่แหละ พอเจอกันอาตมาก็ถามว่าเป็นยังไงสบายดีไหม โยมก็บอกว่าก็พออยู่พระอาจารย์ แต่ว่ามันอายุมากแล้วจะเรียกว่าจะ80แล้ว70กว่าจะ80แล้ว ก็อยู่แบบคนเฒ่า ก็เลยหาว่า อยู่กับใครอยู่กับใครอะไรไง ใครอยู่นั่น ตอนแรกนี่เคยพูดคุยกันแบบโอ้แกดีใจมากเลยนะ แกบอกลูกคนหนึ่งเนี่ยเป็นหมอ และตอนนี้กำลังเรียนเป็นอาจารย์หมอ ลูกคนหนึ่งเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยถ้าจำไม่ผิดที่ขอนแก่น ลูกคนหนึ่งไปมีแฟนต่างประเทศอยู่ที่อเมริกา แล้วก็แบบว่า ตั้งบริษัทมีธุรกิจกิจการแบบเจริญก้าวหน้า อาตมาก็เลยหาว่า และตอนนี้อยู่กับใคร ตอนนี้อยู่สองคน ตายาย ลูกเป็นหมอ แต่ว่าคนที่ดูแลพ่อ คือคุณหมอที่ไม่ใช่ลูก ลูกเป็นครูเป็นอาจารย์ ซึ่งเราสั่งสอนคนอื่นให้มีความสำนึกความกตัญญูดูแลพ่อแม่ แต่ว่าไม่ได้อยู่กับพ่อ ลูกที่ว่ามีความเจริญตั้งบริษัทร่ำรวย แต่ว่าไม่ได้ดูแลพ่อไม่ได้ดูแลแม่ ถ้ามาหาว่าอยู่ยังไงก็บอกว่า ยังดีว่ายายพอขับรถได้ ตอนเช้าก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปซื้อกับข้าว มาทำแล้วก็ดูแลกันไป ก็จ้างเด็กมาช่วยทำงานบ้าง อาตมาก็มาคิดแล้วก็พิจารณาสะท้อนใจว่าโอ้ บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกไม่ดีเนี่ย แต่บางทีเขายังดูแลพ่อแม่ไม่ได้ เป็นเจ้าเป็นนาย เป็นใหญ่เป็นโต มีอะไรแบบสมบูรณ์เพียบพร้อม แต่ว่าปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะดูแลพ่อแม่ได้ อาตมายังประทับใจขออภัยที่เอ่ยชื่อนิดนึงเนี่ยอาจารย์ของศรีนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ที่ เป็นอาจารย์อาตมาเลย สอนอาตมาตั้งแต่มัธยม ว่าเนี่ยอาจารย์ของศรี มาเล่าให้ฟังว่า มีครูคนหนึ่ง เป็นผอ.
ตอนที่ยังไม่เป็นครูเนี่ย พ่อแม่แบบ ไปหาไปเยี่ยม แบบพ่อแม่แบบว่าเหมือนกับช่วงนั้นอาจจะลำบาก จะไปขอเงินไปยืมเงินลูกอะไรเนี่ยอาตมาก็จำไม่ได้ทั้งหมด แต่ปรากฏว่าลูกที่เป็นครูเนี่ยบอกว่ายังไง บอกว่าเงินไม่มี ทั้งที่เงินมีอยู่ อันนี้ผอ.มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง เงินมีแต่ว่าต้องโกหกพ่อกับแม่ว่าข่อยบ่มี เพราะว่าตนเองจะต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกดูแลภรรยาก็เลยต้องโกหก พ่อกับแม่ว่าข่อยบ่มี ถ้าข่อยมีข่อยสิให้เจ้าเดี๋ยวข่อยหาก่อนแต่ตอนนี้ข่อยบ่มีทั้งที่เงินมีอยู่ในกระเป๋า จนไปมา พ่อกับแม่ตาย ตนเองได้เป็นผอ.วันนี้เป็นผอ.เงินก็มีรถก็มี คือมีความเพียบพร้อม แต่วันนี้เป็นยังไง ไม่มีพ่อแล้ว ไม่มีแม่แล้ว จนผอ.ท่านนั้นพูดกับอาจารย์พูดกับอาจารย์พงศรีครับ บอกว่าถ้าใครยังมีพ่อมีแม่คันเรามีเงิน คันเราไปขอให้เราเด้อ บ่มีอย่างไรก็ให้เรา เพราะว่าเมื่อหนึ่งเฮาสิบ่มีพ่อเฮาสิบ่มีแม่ คิดแล้วก็น้อยใจว่าตอนนั้นเงินเราก็มีอยู่ แต่ว่าต้องโกหก พอวันนี้มีเงิน กลับไม่มีพ่อไม่มีแม่ ฉะนั้นการที่เราจะต้องตอกย้ำความสำนึกเนี่ย บางทีมันไม่ได้อยู่ที่เราแบบมีความรู้มีตำแหน่งสูงๆหรือว่าอยู่ที่เราแม้จะเป็นพระ บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่า บางทีเหมือนเราไม่รับผิดชอบเลย แม้แต่อาตมาเอง ถ้าพูดเรื่องพ่อนี่แบบเป็นอะไรที่อ่อนไหวมาก มาเทศเรื่องพ่อนี่แทบไม่ค่อยได้อันนี้พูดตรงๆยิ่งมาเห็นอย่างนี้นี่แบบ มันมีความรู้สึกที่แบบ สะท้อนใจเพราะว่า เราจะมีชื่อเสียงเราจะมีเงินทองเราจะเป็นอะไรยังไงขนาดไหน แต่ว่าถ้าเราไม่มีพ่ออยู่ตรงนั้น มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรานี่แบบขาดอะไรไปแบบ เหมือนกับเป็นอะไรที่แบบไม่เต็มในความรู้สึกของเรา บางทีเวลาพ่อตายแล้วเรามาคิดถึงเห็นภาพอาตมาในบางที ร้องไห้ ปีนี้อาตมาจะไปเดินธุดงค์ที่กบิลพัส จะเดินไป ว่าจะไปกบิลพัสแล้วก็จะเดินกลับมา เคยครั้งหนึ่งที่แบบ เดินไปกบิลพัส บ้านเกิดพระพุทธเจ้าไปนอนอยู่ระหว่างทาง พอนอนเราไปฝันเห็นพ่อมาหาพ่อตายแล้ว พอฝันเห็นพ่อมาหาก็ถามพ่อว่า ไปยังไงอยู่ยังไงเจ้าเป็นยังไงสบายดีบ่พ่อก็บอกว่าพ่อก็เหมือนถามในความฝัน พอเห็นพ่อในความฝันเนี่ยอาตมาแบบ ร้องไห้เลย คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเราไปหาไม่ได้ไปเยี่ยมไม่ได้เราไม่มียานไม่มีเครื่องอย่างรู้พิเศษ บางทีเราก็แบบ ไม่รู้ทำยังไง สิ่งที่เราจะสามารถเห็นได้คือฝันเรา คันเมื่อได้ฝันเห็นพ่อเนี่ยมันอิ่มใจมันมีความสุข มันเป็นอะไรที่แบบ มันยิ่งใหญ่มากในความรู้สึกของเราแบบ พ่อคือที่สุด อาตมายังพูดหลายครั้ง พ่ออาตมาเสีย ขออภัยที่พูดเรื่องส่วนตัว แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบอยากให้ท่านได้คิด อาตมานี่ไม่เคยกอดพ่อเลย ไม่เคยกอดพ่อเลย ตอนเป็นเด็กเนี่ยอาจจะเคยกอดแต่ว่าโตมาเนี่ยจนมาบวชก็ไม่เคยกอด เพราะว่ามีความรู้สึกแบบเก้อเขินยังไงบอกไม่ถูก เวลาอาตมาไปเจอคนแก่คนเฒ่าอาตมาจะกอด ให้กำลังใจแต่ว่าพ่อเจ้าของเป็นยังคือบ่กอดเนาะ จนวันหนึ่ง วันที่พ่อตาย ไปที่ รัฐสภาไปประชุมเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรแล้วพ่อก็มีโรคประจำตัวก็ไปเป็นลมแล้วก็เสียชีวิต อาตมาก็ไปรับศพ พอวันที่เราไปรับศพนี่คือมันพูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จะหาว่าพ่อเป็นยังไงเหนื่อยไหมถ้าได้ดูแลอยู่โรงพยาบาลโน่นนี่จะไปแล้วตายแล้ว พอไปเห็นมันทำอะไรไม่ได้ก็ไปกอดศพพ่อ พอกอดศพพ่อมันมีคำถามถามตนเองว่า วันที่พ่อยังไม่ตาย ทำไมเราไม่กอด แล้ววันนี้เรากอดพ่อพ่อจะรู้ไหมว่าเรากอดพ่อจะรู้ไหมว่าเรารัก พ่อจะรู้ไหม ว่าถึงแม้เราจะไม่เคยกอดแต่เราก็รักพ่อ พอกอดพ่อแล้วมันถามตนเองว่าวันที่พ่อยังอยู่ทำไมเราไม่กอด ทำไมเรามากอดวันที่พ่อตายแล้วพ่อจะรู้ไหม พอคิดแค่นั้นแล้วมันแน่นมาเลย เอาไม่อยู่ ร้องไห้ อาตมานี่ยอมแพ้ แล้วก็มาตำหนิตนเองว่าพ่อไปวัดเกือบทุกวันพ่ออยู่กับเรามาไม่รู้เท่าไหร่เป็นอย่างนั้นคือบ่กอด พ่อใหญ่โยมมาวัดเขากอดได้กอดคอเขาไปยังคือบ่กอด มันเป็นอะไรที่แบบน่าคิดมากเลยนะ ฉะนั้นอาตมาจะว่าท่านไหนที่ยังมีพ่ออยู่อันนี้ฝากไว้ท่านคงกอดอยู่แล้วนะ ถ้าท่านยังไม่กอดกลับไปกอดพ่อด้วยแม้แต่พระ อย่าคิดว่าเรากอดไม่ได้ คือบางทีมันอาจจะเก้อเขินโน่นนี่หน่อยนึงแต่ว่าพอเราแบบให้ความรู้สึกที่อบอุ่น มีพระรูปหนึ่งรู้ศิษย์อาตมาเนี่ย พ่อแก่แล้วพาไปเยี่ยม อาตมาก็เลยถามว่าเคยกอดพ่อเรื่อยๆอยู่มั้ง ตั้งแต่ยังไม่บวชเกเรมาก ท่านก็บอกว่าบ่อาจารย์บ่เคยกอดถามพ่อใหญ่ อัน พระลูกเนี่ยเคยกอดด้วยหรอบ่แล้ววะ บ่เคยกอดด้วยแล้ววะ อาตมาในความเป็นอาจารย์ก็เลยบอกว่า กอดพ่อเบิ่ง กอดแล้วก็ บอกพ่อว่าให้พ่อโมทนาให้พ่อได้บุญนำพระท่านก็เชื่อท่านก็เลยกอดพ่อ พอกอดพ่อแค่นั้นล่ะ ว่าไม่ลูกไห้ได้พ่อไห้ก่อน พอกอดพ่อพ่อร้องไห้ อาตมาบอกโอ้ย พ่อใหญ่เลยว่าจะว่า ตั้งแต่เป็นโยมจนเป็นพระ เราไม่เคยกอดผมจะเถื่อเราอะ เมื่อนี้มาก็ไปจากแล้วกอด พอพ่อร้องไห้ลูกก็ไห้กันเหมือน กอดกันไห้ อาตมาก็เลยมีความรู้สึกโอ้บางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเลย แต่ว่ามีความสำคัญกับความรู้สึกของเรามาก ดังนั้นวันนี้ฝากไว้สั้นๆนะเรื่องธรรมะ เรื่องอะไรต่างๆคิดว่าท่านทั้งหลายก็คงจะได้ศึกษามาได้ ปฏิบัติมาซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ในเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิตในเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย ซึ่งเราทั้งหลายก็คงจะไม่ประมาทอยู่แล้ว แต่ขอให้เราแบบ อย่าประมาท ในการที่จะรักษาตนเองต่อไป ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตที่เราจะต้องรับผิดชอบตนเองที่จะ ไม่ให้ชีวิตเราไปเกี่ยวข้องเกื้อกั้วกับสิ่งที่ไม่ดี ทำยังไงชีวิตเราจะละชั่วให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำความดีเพื่อจะให้เป็นบุญเป็น คุณเป็นประโยชน์กับชีวิตของพวกเรา แล้วก็ ให้เราได้รู้จักว่าชีวิตเราเนี่ยไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ท่านอาตมาฝากไว้สั้นๆว่าหนึ่ง ขอให้เราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิตนะ หลายคนที่แบบไม่น่าจะตายก็ตายหลายคนไม่น่าที่จะป่วยก็ป่วย หลายคนที่ไม่คิดว่าจะเกิดความทุกข์ก็เกิดความทุกข์เกิดปัญหาฉะนั้นชีวิตของพวกเราทั้งหลายต้องไม่ประมาท สองทำชีวิตเราให้มีประโยชน์ เวลาเท่ากันอย่าให้มันเสียเวลาแบบไม่ได้มีคุณไม่มีค่า ให้ชีวิตเราเหมือนกับขาดทุนหรือว่าไม่ได้กำไร ชีวิตเรามีเวลาไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่ทำให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สุดท้าย ชีวิตเราเนี่ยถ้าเราไม่อยากทุกข์มาก ให้เรารู้จักปล่อยวางให้เรารู้จักให้อภัย ถ้าเราสามารถปล่อยวางได้ให้อภัยได้ชีวิตเราก็จะไม่ทุกข์มากโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่มันผ่านมาแล้วอย่าเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำให้ตนเองต้องเหนื่อยอีกทุกข์อีกทรมานอีกอันนี้ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วแต่ขอให้เราได้นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติและสุดท้ายท่านไหนที่ยังมีพ่อฝากว่าท่านกลับไปกอดพ่อนะอย่าให้มาเสียดายเสียใจทีหลังเหมือนอาตมา และถ้าท่านยังอยู่ก็ดูแลท่านให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะดูแลได้ ให้สมกับท่านเป็นพ่อของเราให้สมกับเราเป็นลูกของท่านตอบแทนดูแลท่านแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังมาเสียใจทีหลังอันนี้ท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ดี ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออ้างอิง อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติที่ได้บำเพ็ญมาขอจงส่งถึง หลวงพ่อสมชายจันทวันโน ที่ได้มรณภาพจากพวกเราไปจากพระเดชพระคุณไป ขอให้ท่านได้รับรู้ในบุญกุศลหากมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิตชีวิตเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจะมีอะไรมากมายขนาดไหนถ้าเราไม่มีชีวิตทุกอย่างก็จบฉะนั้นท่านต้องรักษาชีวิตท่านดูแลท่านให้ได้ประโยชน์ให้ได้คุณค่าให้มากที่สุด ขอความเจริญในคุณธรรมคุณงามความดีในหน้าที่การงานในการประพฤติในการปฏิบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ